พี่จะไปจ้ะ ไปซัมบาร่าไปที่จุดที่น้ำถ่ายรูปอะจ้ะพี่จะไปแต่น้ำอยู่นี่น้ำ
งั้นพี่ขอไปกับวุฒิด้วยได้ป่าวะ
ไปเพื่ออะไร
พี่จะไปถ่ายรูปให้วุฒิเลยดีป่ะ
เจนด้วยเปล่า
ไอ้วุฒิรู้ใจพี่ได้ไงอย่าพูดอย่างนี้
เออ
อย่าพูดถึงเจนอีก
ใจเย็นเย็น
อย่าพูดถึงเจนอีก เตรียมมาเลยวันนี้เตรียมเตรียมนี่ วันนี้ไม่ใช่พระเอกได้เตรียมตรงนี้มาด้วย วุฒิไปน้ำอยู่นี่นะ
พี่ทินมีอะไรกินหรือยังคะ
พักนี้พี่หินไม่กินแป้ง
งั้นพี่ทินก็เก็บของใส่กระเป๋านะคะเผื่อไม่มีอะไรกิน
เออน้ำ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  ไอ้วุฒิพี่ขอพูดกับน้ำสองคำอ่ะ
อะไรอ่ะ
แต่ถ้าน้ำทำลักษณะเนี้ยพี่ต้องอาบน้ำนะ ซาลาปงซาลาเปาอะนะ พี่พอรับได้น้ำ
เออ
แต่พวกที่มีไส้ พี่ว่ามดขึ้นแน่เลย แล้วถือว่าหวังดีกับพี่
น้องเขาหวังดี
หวังดีหวังดีไม่ว่างหวังดีก็ต้องเอาไปกันล่ะ เผื่อกลางทงกลางทางไม่มีอะไร
เก็บไว้ดีๆ
ไอ้วุฒิ ไม่ต้องกดหรอกพี่ว่ากดแล้วมันซึมเข้าใน ข้างนอกก็พอแล้วลักษณะพี่วันนี้ต้องอาบน้ำสองรอบ นี่รอบหนึ่งแข่งอีกรอบ นะ